กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ มื้อนี้บ่าวแอมมาทงได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับแม่หน่อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะนานๆจังฝันเทื่อหนึงว่าซั่นครับท่านผู้ชมเนาะ ยายคำครับท่านผู้ชมเอาบักทั่วไม่ให้ขายว่าซั่นครับ เอาบักทั่วฟักยาวกับบักแตงโมไม่ให้ขายเนาะครับเนาะแต่ที่สำคัญนี่ ได้เลขกับแม่หน่อยนํครับงวดวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี่เนาะครับเนาะสิเป็นตัวใดครับแม่คำเพิ่นก็นั่งอยู่นี่แหละครับท่านผู้ชมเนาะอ้อใส่หัวครับแม่คำคำข้างเลยสวัสดีครับ สวัสดีครับแม่หน่อยสวัสดีครับครับผมเนาะมาถามกันครับว่าสิเป็นตัวใดครับแม่หน่อยคนอารมณ์ดีเนาะครับเนาะฝันเลขก็แม่นครับ เว้าสู่ฟังหน่อยครับฝันว่าจังได๋กว่าครับ
ฝันเห็นยายคำก็ยังว่า
ยายค่ำ
แม่นฝันเห็นยายคำว่าอัน หูเสลิดขึ้นนั้นว่านางนางว่าลุกขึ้นมานี่ว่าซั่นนะว่า
โอ้
ยายคำเด้นี่
มายัง ครับ
นางนางลุกขึ้นมานี่แน่ว่าซั่นเอามันยังน้ออีกลุกขึ้นมายังน้ออีกว่าซั่น ลุกขึ้นแล้วเห็นบักทั่วกับบักแตงเผืออยู่ในกระสอบซ้ำหกกระสอบ
หกกระสอบ
แม่น
บักทั่วกับบักแตง
แม่นหกกระสอบ
ครับ
มาไปขายให้แม่แน่ว่าซั่นเอ้ามันยังน้อยอีกแล้วไปขายใส่ยายคำเขาเลยว่า
ครับ ครับ
คนหลายปานนี่เขาคนซื้อหลายปานสิขายได้ขาดอยู่บ่ล่ะว่าซั่น
ครับ
หูไว้พอไว้แหววบัดนี้
หกกระสอบพุ่นเนาะ ครับ
เออคันขายบ่เบิดนั่นนะเอา เอาไว้ถ้ากินเด้อเราว่ะ
ครับ
เราบอกว่า เอาไว้ถ้ากินว่าซั่นเอาใส่ก็ไว้เอาไว้ว่าซั่นนะว่า
ครับ
ต้องขายให้ขาดเบิดว่าซั่น
โอ้ครับผม
บาดนี้เทิงบักน้ำเทิงบักแตงนั่น สิประมาณ ได้ขายให้เรานั่นเกือบยี่สิบกว่าถุงอยู่ดอก
เช้ากระถุงแยกออกมาแล้ว
เดี๋ยวมาเดี๋ยวยี่สิบกว่าถุง
ครับผม
บาดนี้ได้เหลือเหลือแต่บักถั่ว
ครับ
บักถั่วเหลือสิบมัดบ่ขาด
เทื่อสิบ สิบมัดขายบ่ขาด
ไม่ขายบ่ขาด
ครับ
เราว่า เออกันใช้เอาไว้ถ้ากินซะนางว่าซั่นเราว่า
อืมครับผม
เราบอก เอาไว้ถ้ากินซะนางว่าซั่นเออคันขายบ่ขายเอาไว้ถ้ากินนะว่า
ครับ
อือเราบอก
ยายคำนี่เพิ่นยังมีชีวิตบ่ครับ
ยังยังอยู่ ตะกี้เรายังฝันยังยังยังอยู่
เลาบ่ได้ตายบ่ครับตอน
บ่ทันได้ตาย
โอ้คนละคนละคำเนาะกับที่ตายน่ะเนาะ
เออคนจะค้ำคนที่ตายนั่น
โอ้ครับผม
บัดนี้เราว่าอันเอาไว้ถ้ากินนะบาบาดเนี่ยคัดบักแตงมาเดียว เราไปแบ่งเงินให้บัด บักทั่วเราบ่ได้เลย
ครับเพิ่นแบ่งให้เพิ่นให้จักบาทล่ะแบ่งเงิน
แบ่งเงินให้ เราให้แปดสิบ
แปดสิบบาท
แม่น เดือนละเอา
อืม เดือนนั้นเราเอาเบิดเลย
เราเอาเบิดเตอให้ให้แปดสิบบาทเราให้
โอ้ครับ
อ๋อยายยายคำที่ให้ข่อยยังหลายแท้ เออเอาไว้โดดเด้อว่าเอาไว้โดดว่าซั่นนะว่าเราบอก
ครับ อืม
เอาไว้โดดเด้อว่า
เอาไปใช้โลดเลาว่า
เอาไว้ใส่โดดว่าว่า
ครับ
บักทั่วนั่นเอาใส่ตู้ไว้ว่าไปขายอีกแล้วว่ามื้ออื่นนั่นว่าซั่น
ครับทั่วที่
ไปขายอีกมื้ออื่นบาดนี้มาเอาอีกบัดนี้ บักทั่วคือค้างขึ้นบัดแองแสงเลยบักทั่วบาดไปขายยามมื้อเช้า
สิบมัดนั่นเบิดเลย
สิบบาทบัดเด้อ
ครับ
ตื่นมาแล้วเอาเงินอีกบัดนี้
ครับ
บาด เอาเงินอีกให้ให้เงินร้อยหนึ่งบัดนี้มาเอามาแบ่งเงินเอาอีกบัดนี้
ครับ
ให้อีกซะให้อีกห้าสิบบาท
ครับ
เราให้
โอ้ คันเป็นเลขสิเป็นตัวใดล่ะบาด
บ่จักคือกัน
บ่จักให้แปลเอาเนาะ
บ่จัก ฮะ
ให้แปลเอาโลดเนาะ
ให้แปลเอาโลด
ครับ
เราบอกงินของงินพ่อแม่แหววนั่นบัดนี้ยายคำผัดมาอันนี้ยายคำผัดมายายนิ้วผัดมาพอดีบัดนี้
ครับ
ชะนิ้วนั่น
ครับ
น้องเอื้อยคือ
ผมก็บ่จักคือกันเด้อครับ
เอื้อยเอื้อย
เอื้อยเพิ่นบ่
เอื้อยเพิ่นยายนิ้วก็มาฝันเห็นทุกคนเมื่อคืน
บ่ครับ
เทิงยายนิ้วเทิงยายคำเทิงยายนวล
ครับ
เห็นบัดทุกคนสามคน
พี่น้องนี่ล่ะ
พี่น้องนี่ล่ะพี่น้องสามคนนี่ล่ะมานั่งดาดฝาดอยู่เตียง
อืม ครับ
อืมออกจะมาอีหยังซะนิ้วกูสิว่าบอกมึงไปกินกระปุ่นนะวะ
ครับ
ยายคำโอ้อันซะนิ้วน่ะ
ครับ
ไปฟังหมอลำเด้อว่าซะ
ครับ
ยายนิ้วนี่ว่า
ครับ
เอาแม่นอีหยังน่ะคณะอีหยังน่ะหมอลำน่ะเสียงอีสานนะวะ
เสียงอีสานหมอลำดังเนาะ
เออหมอลำดังเสียงอีสานนะวะ
ครับ โอ้
อืมจ้างได้ปานใดล่ะยายนิ้วได้อยู่เนี่ยเกือบสองแสนกว่าแล้ววะ
นั่นสิมีสองศูนย์อีกเด้อนี่
สองแสน
สิแม่นบ่
ครับ
สองแสนกว่าแล้ววะ
ครับ สองแสนกว่าเนาะ
อืมสองแสน
บักถั่วสิบมัดนี่ก็หนึ่งศูนย์
ฮะ
ให้เงินอีกห้าสิบบาท
ห้าห้าสิบบาท
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์
แล้วก็แปด แปดแบ่งให้
แปดอีกแปดศูนย์
แปดสิบบาท โอ้ คือหลายตัวแต่ล่ะ
ฮะ
บักแตงอีกยี่สิบ
บักแตงอีกยี่สิบ
บักแตงยี่สิบถุงมันก็เข้าจัก
มันมัน มันขายถุงละสิบ
ยี่สิบถุง
สิบถุงก็ได้ร้อยแม่นบ่ล่ะ
อืม ครับ
บาดนี้บักทั่วนั่นสิบมัดก็ได้ร้อยก็ว่าเขาขายเบิดได้นี่
อันถุง ถุงผักกัน ถุงผักบักถั่วบักน้ำมันหกถุงเนาะที่เอามาตั้งไว้เนาะ
เออหกถุงตั้งถือไว้
ครับ อ้าวให้ เอฟ ซี แปลซอยเด้อครับ มันคือสิหลายตัวแท้ล่ะเนาะ
อืม เอาเฮ็ดจังไดมันมันฝันไปจังไดมันฝันไปนั่นเลยจังซั่นนะ
ครับ ก็เลือกเอาตัวที่ชอบเนาะ
แล้วตัวสิสอบ
ครับ
ฝันไปฝันไปแหววนี่ล่ะ
ครับ
บาดนี้ฝันเนี่ยก็นอนเสนอขึ้นลุกลุกเขาเลย
ครับ หนึ่งเข่าทันที
นั่งเขาทันทีเลย
โอ้ ครับผม ครับ
อืม
คือตัวเลขนี่ให้แปลเอาเอง
คือเลยตัวเปลวเอง
ครับ
ฝันเห็นผู้ที่บ่เรียนกันมาลุกขึ้นมานั่นเขาก็ตีสี่
ตีสี่
ตีสี่ลุกขึ้นมา
ครับผม โอ้ ฝันก่อนสิแจ้งเนาะ
ว่าเขาสิแกะกะว่าลุกขึ้นมาตีสี่เอาผู้เสด็จขึ้นจังไดขึ้นมาหนึ่งเขาปรับเลย
โอ้ ครับ
ไปไปถามร้านอันมีจักโมงอย่างนี้ย่าจะลุกยังแต่เช้าแท้ป่ะ
ครับ
ร้านนั่น
ครับ
เขาก็ตีสี่
ครับ
ลุกขึ้นเขาก็ตีสี่
โอ
ลุก้ขึ้นน่ะ
ครับ ครับ ครับ
ลุกหนึ่งเขาแล้วเนี่ยเขาไปบางในเก้าก็ตีสี่
ครับผม
อืม
อืม อีสานบ้านเราก็นึ่งข้าวแต่เช้าแล้วเนาะครับเนาะ
แม่นลูกอีสานบ้านเฮาเขาก็ตีห้าก็ลุกโลดแม่นบ่ล่ะ
แม่นครับ
อืม
นอนบ่หลับก็นึ่งข้าว
นอนบ่หลับก็ลุกนึ่งข้าวโลด
ครับแม่นๆๆครับ
อืม
เนาะครับ
ฮะ
เอฟ ซี เนาะ ให้ เอฟ ซี แปลไปนำกันครับ เดี๋ยวก็สิจดตัวเลขของแม่น้อยของเราไว้ให้แคปหน้าจออีกครั้งหนึ่ง เอาครับผม สิถามหยังอีกบ่ครับ ปะบนคนอีสาน
เพิ่นคนอีสานก็บ่มีแนวสิถาม
โอ้บ่มีเนาะครับเนาะ คำพูพาเลาะล่ะครับ เจ้คำพู
คำพูพาเลาะก็สิแปลเอานำหลังก็ได้เด้อค่ะ
โอ้ครับผมสาวเหนิงถามบ่ครับ
บ่มีหยังสิถามค่ะ
บ่มีอ่ะครับผมบ่มีหยังสิถามกะ
เอาเท่านี้หมดเท่านี้ล่ะบัดนี้ค่ะ
เบิดตอนนี้ก็ขอบคุณคุณแม่หน่อยหลายๆครับที่ให้ตัวเลขเด็ดๆขอบคุณครับสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมท่านผู้ชมนี่เด้อครับตัวเลขของแม่หน่อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะแปลเป็นเลขสามตัวไปฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเนาะหกสองศูนย์ หกสองศูนย์ครับแล้วก็หนึ่งศูนย์เนาะครับเนาะแปดศูนย์ห้าศูนย์ครับ งวดวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับขอให้มีโชคใหญ่กับแม่หน่อยเนาะครับเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวแอมมาทงกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ แต่ยันเพิ่งไปใส่ครับ เอฟ ซี บ่าวแอมมาทงมีของดีมาฝากเนาะครับเนาะไปรับชมเบิ่งของดีกันครับ บ่าวแอมมาทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวมีของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะ
ครับ
อธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐาน ให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ ขอขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชม เอาไปใส่ได้เลย วิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชม เปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเราสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราทงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถูกเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถูกเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราทงก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ